ถ้าบ้านไหนมีลูกเล็กแล้วกังวลเรื่องการกินข้าวของลูกอยู่ไม่ค่อยสบายใจหรือแม่เครียดมากๆลองดูคลิปนี้ให้จบนะคะอาจจะเป็นกำลังใจให้แม่ๆได้ค่ะคลิปนี้จะเล่าความยาวถึงสามปีเลยนะแต่ลดเหลือแค่สามนาทีเท่านั้นนี่คือน้องพินดาค่ะลูกสาวคนที่สองของบ้านเราน้องเริ่มการกินอาหารด้วยการบดป้อนนะคะซึ่งไอก็ทำอาหารบดปั่นป้อนตามปกติเลยค่ะแล้วก็เริ่มให้ลูกเนี่ยจับ finger food เริ่มวางอาหารให้เขาเนี่ยได้จับแล้วก็ได้สัมผัสนะคะแต่ในระหว่างนั้นเนี่ยไอไม่ได้ซีเรียสเลยนะคะก็มีการแบบว่าบดปั่นป้อนแล้วก็กินไปควบคู่กันค่ะแต่หลักๆแล้วเนี่ยก็คือให้ลูกเนี่ยร่วมวงโต๊ะอาหารกับเราเสมอนะคะคือกินไปด้วยกันและที่สำคัญสุดๆเป็นวินัยกฎเหล็กของบ้านเลยคือถ้ากินข้าวต้องนั่งโต๊ะค่ะไม่มีเดินไม่มีดูมือถือไม่มีดูจอบทเรียนในการเป็นแม่ครั้งแรกนะคะจากลูกชายคนโตการที่เรากังวลทุกๆมื้อสามมื้อลูกกินอาหารแล้วแบบกินมั่งกินน้อยแล้วเราก็แบบปวดหัวเครียดเนี่ยอายว่ามันไม่ healthy กับชีวิตการเป็นแม่เลยค่ะและความเครียดความตึงของเรานะคะมันก็ทำให้บรรยากาศในการเลี้ยงลูกครอบครัวเนี่ยไม่มีความสุขจับจุดได้นะคะเฮ้ยเราเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้วเราต้องเข้าใจในช่วงวัยของเด็กแล้วก็เลิกเปรียบเทียบลูกเรากับลูกคนอื่นค่ะว่าลูกคนอื่นกินดีทำไมลูกเราอย่างงู้นอย่างนี้มาปรับที่ต้นเหตุกันก่อนเลยข้อหนึ่งนะคะนั่งกินข้าวบน high chair เสมอค่ะถ้ากินข้าวลูกก็ต้องรู้ว่าจะต้องนั่งตรงนี้ถ้าไปอยู่ที่อื่นก็คือไม่ได้กินข้าวนะสองควรให้ลูกกินข้าวเป็น routine ประจำทุกวันนะคะเด็กๆจะได้รู้ว่าเวลาไหนเขาต้องทำอะไรค่ะสามเราจำกัดเวลาการกินข้าวนะคะก็คือร่วมมื้ออาหารด้วยกันสามสิบไม่เกินสี่สิบนาทีก็จะเป็นการเก็บจานค่ะข้อนี้แหละจะทำให้ลูกรู้ว่าเขาต้องกินข้าวภายในเวลาที่กำหนดถ้าไม่กินเท่ากับหิว ข้อสี่ถ้าลูกไม่กินข้าวหรือกินน้อยเนี่ยก็ปล่อยนะคะไม่ต่อนมให้เขาเรียนรู้ว่าความหิวเนี่ยอืมหิวจริงๆข้อห้าค่ะพอลูกเริ่มโตแล้วเนี่ยเราเลิกมื้อดึกการงดมื้อดึกทำให้ลูกเนี่ยนอนหลับยาว growth hormone ทำงานดีและที่สำคัญเนี่ยเขาจะหิวในมื้อเช้าค่ะทำให้มื้อเช้าเนี่ยเด็กๆกินได้ดีมากๆเลยค่ะข้อหกค่ะขนมนอกเรื่องเนี่ยให้ได้ให้ที่มีประโยชน์แล้วก็ให้หลังมื้ออาหารค่ะเจ็ดไม่ว่าเราจะเริ่มให้ลูกทานอาหารแบบไหนจะบดปั่นป้อนหรือว่า บี แอล ดับเบิลยู ให้เลือกตามความเหมาะสมความถนัดของครอบครัวความมั่นใจของคุณแม่แล้วก็ความต้องการของลูกค่ะเด็กบางคนอาจจะ enjoy กับการกินเองเด็กบางคนอาจจะชอบให้ป้อนแต่ใดๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องสอนเขาในการช่วยเหลือตัวเองนะคะบ้านอายทั้งสองคนเด็กๆก็ทานแบบ combo นะคะเริ่มด้วยบดปั่นป้อนหยิบ finger food แล้วก็ทาน บี แอล ดับเบิลยู ค่ะพยายามปลูกฝังนิสัยให้เขาหัดช่วยเหลือตัวเองและพยายามกินเองนะคะเพราะว่าเริ่มโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะช่วยเหลือตัวเองได้ดีขึ้นค่ะแปดลูกกินเองหกเปื้อนเลอะเทอะต้องเช็ดบอกเลยว่างานใหญ่แต่การทำครั้งนี้คุ้มค่าค่ะฝึกชั่วโมงบินกินข้าวเองที่บ้านให้เยอะๆนะคะเขาได้ช่วยเหลือตัวเองกล้ามเนื้อมัดเล็กน้อยๆอันนี้แหละจะค่อยๆพัฒนาขึ้นจากการใช้มือหยิบมาเป็นการใช้ช้อนส้อมด้วยตัวเองได้ให้คุณแม่นึกไว้ตลอดเลยนะทุกอย่างต้องใช้เวลาผ่านการฝึกฝนมันไม่มีอะไรหรอกค่ะที่ทำแล้วครั้งเดียวทำสองสามครั้งแล้วเสร็จเก้าลูกไม่จำเป็นต้องกินข้าวหมดจานทุกมื้อนะคะบางมื้อเหลือนิดหน่อยก็ต้องหยวนๆค่ะอย่าไปคิดมากข้อสิบเด็กกินข้าวได้ดีนะคะแม้จะไม่ต้องมีหน้าจอถ้าเราไม่หยิบยื่นให้ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยเด็กๆเขาก็จะไม่เรียกร้องค่ะทุกอย่างเนี่ยบางทีก็เริ่มต้นที่ครอบครัวนะมันอาจจะฟังเหมือนดูยากแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ให้ตั้งแต่แรกแล้วเราใจแข็งสักนิดนึงพยายามให้เขา enjoy กับอาหารที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเขาก็จะชินไปเองค่ะ การทานข้าวเองการรู้หน้าที่ว่าตอนนี้ตัวเองต้องทำอะไรบนโต๊ะอาหารเนี่ยก็เป็นอย่างหนึ่งของ อี เอฟ นะคะที่ฝึกให้เด็กๆเนี่ยมีวินัยพื้นฐานในการใช้ชีวิตเผลอแป๊บเดียวนะคะก็ผ่านไปสามปีกว่าแล้วค่ะเราจะเห็นว่าความเหนื่อยที่เราเคยเครียดเนี่ยมันทำอะไรเราไม่ได้เลยตอนนี้เรามีความสุขกันมากๆนะเพราะว่าเราไปเที่ยวหรือทำอะไรเราจะเห็นลูกสองคนเนี่ยกินข้าวดูแลตัวเองช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ enjoy กับมื้ออาหารตรงนั้นค่ะเมื่อไหร่ที่ไปกินข้าวนอกบ้านกันไปกินอาหารแปลกๆอาหารอร่อยๆลูกก็จะมีความสุขแล้วก็ enjoy ไปกับเราค่ะการเลี้ยงเด็กไม่มีอะไรตายตัวค่ะแต่การวางแผนที่ดีวางจุดมุ่งหมายและการมี mindset ที่ดีในการเลี้ยงเนี่ยก็เป็นจุดสำคัญในการเลี้ยงลูกอย่างมีความสุขค่ะ